สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ให้อาหาร สมาชิกของเรานะครับ ตอนนี้ครับออกมาแล้ว ตอนนี้ก็กินนะครับ ตอนนี้ก็โตกันแล้วนะครับ นี่ครับพ่อของมัน โอ้ มีสมาชิกมาเป็นคนเลี้ยงไก่อีกหนึ่งตัว นางยุ้ยมานี่ นี่ครับสมาชิกของเรา อยู่ดีๆ อ้าวไปเลียเป็ดละ ตอนนี้ก็โตกันแล้วนะครับ กินอาหารกับไก่ อายุก็ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ8 เดือนแล้ว8 เดือนกันมาก รุ่นพ่อแม่มันก็จะ1 ปีกว่า นี่ครับ พ่อมัน โอ้ขนเปลี่ยนไปเลย นี่ลูกมันจะโตเท่าพ่อมันละ ไอตัวนี้มาทำอะไร ตอนเย็นเราก็เอาอาหารให้มันกับ แกบนะครับ อ้าวไอตัวนี้มาอีกแล้วมาไล่ เขาเนี่ย โน่นกินอิ่มแล้ว ก็มากินน้ำต่อนะครับ นี่ครับผู้ช่วยของเรา เป็นไงบ้างครับ ผู้ช่วยเรามี2คนครับ <laughs> ไอ้เจ้าขาว เจ้าขาวนี่ชื่อยุ้ยนะครับ ไอ้เจ้าเหลืองนั่นชื่ออะไรครับ ตอนนี้ก็น่าจะอิ่มกันแล้วนะครับ ไปกินทากันไปกินน้ำแล้ว อิ่มหรือยัง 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 ไปกันนะ บ๊ายบาย ลาก่อนครับ สวัสดีครับ